มากขึ้นในประเทศไทยจนถึงขณะนี้รัฐบาลไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรเลย นะครับมัวแต่แข่งขันเรื่องของการเลือกตั้ง การเตรียมพร้อมที่จะแย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีทำให้ทั้งน้ำท่วมทำให้ทั้งโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นนะครับไม่ได้มีการเตรียมพร้อมใดๆถึงแม้ว่าจะเริ่มมีการแพร่ระบาดเข้ามาอย่างประเทศไทยแล้วก็ตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับทั้งสงครามนะครับโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นใหม่โดยเฉพาะฝีดาษลิงกำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจ หน่วยพิทักษ์ยิวก็เริ่มแล้วนะปรากฏว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเดินทางถึงตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากได้รับคำสั่ง เร่งเข้าปกป้องอิสราเอลนะครับเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นนะครับพร้อมด้วยเรือพิฆาตเดินทางถึงตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการเปิดเผยของกองทัพสหรัฐอเมริกาหลังรัฐมนตรีกลาโหมของอเมริกันออกคำสั่งให้กองเรือ บรรทุกเครื่องบินโจมตี ดังกล่าวเร่งเข้าประจำการในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับทางฝั่งอิหร่านนะครับในขณะที่ อิตาลีก็ เตือนตะวันตกว่าหายนะนะฮะอยู่ไม่ไกล กำลังจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สาม บรรดาผู้สนับสนุนตะวันตกของยูเครนอาจจะจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สาม ด้วยการส่งมอบให้กับอาวุธให้กับยูเครน ที่ใช้ในการโจมตีเป้าหมายต่างๆในดินแดนของรัสเซียจากคำเตือนของรองนายกรัฐมนตรีของอิตาลีเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่กรรไกร เรื่องใหญ่ฮะ กรรไกรหายเล่มเดียวฮะสนามบินของญี่ปุ่นยกเลิกเที่ยวบินดีเลย์ หลายร้อยเที่ยว สนามบินที่พลุกพล่านที่สุดของญี่ปุ่น ได้ระงับการสัญจรทางอากาศส่งผลให้เที่ยวบินต้องถูกยกเลิก หรือเดินทางล่าช้า เป็นจำนวนหลายร้อยเที่ยวหลังได้รับแจ้งว่ากรรไกรเล่มหนึ่งหายไปจากร้านค้าที่ตั้งอยู่ในบริเวณรอขึ้นเครื่อง ซึ่งเป็นพื้นที่หวงห้ามของท่าอากาศยาน ความกังวลเกี่ยวกับการหายไปของกรรไกร ซึ่งถูกใช้งานณร้านค้าแห่งหนึ่งในบริเวณพื้นที่รอขึ้นเครื่อง เที่ยวบินภายในประเทศผลของมันคือกระตุ้นให้มีการตรวจค้นนะครับ ความปลอดภัยนานหลายชั่วโมงที่สนามบินนิวชีโตเซนะครับในพื้นที่ของซัมโปโร บนฮอกไกโด ทางเหนือของญี่ปุ่น สามสิบหก เที่ยวบินต้องถูกยกเลิกเป็นการชั่วคราว ชาวบ้านต่างฮือฮานะครับพระอาทิตย์เจ็ดดวงโผล่เหนือท้องฟ้าเมืองเฉินตู คลิปวิดีโอนะครับดวงอาทิตย์เจ็ด ดวงนะครับโผล่เหนือท้องฟ้าเมืองเฉินตูประเทศจีนกำลังกลายเป็นกระแสที่มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง แต่ผู้เชี่ยวชาญ กลายความสงสัยกับประชาชนทั่วไปว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับรองประธานสมาคมดาราศาสตร์สมัครเล่นแห่งเสฉวนระบุว่าปรากฏการณ์นี้เป็นภาพลวงตา ที่พบเห็นได้ทั่วๆไป มีต้นตอมาจากการหักเหของแสงและการสะท้อนของชั้นกระจก แต่ละชั้นของกระจกที่เพิ่มขึ้น มาทำให้ภาพลวงตาอีกอัน เฉิงนะฮะได้อธิบายบางครั้งกระทั่งกระจก บานเดียวกันก็สามารถมองเห็นจำนวนภาพลวงตาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับมุมของการมอง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ไร้ปาฏิหาริย์ นะครับกู้ภัยอิตาลีก็พบศพสี่ ศพติดซากเรือยอชนะครับของมหาเศรษฐีอังกฤษจมกลางพายุ หน่วยกู้ภัยอิตาลีนำร่างของผู้เสียชีวิตสี่ศพ ขึ้นมาจากซากเรือยอชของไมค์ลิน มหาเศรษฐีเทคโนโลยีชาวอังกฤษ ที่ประสบอุบัติเหตุอับปางกลางพายุนอกชายฝั่งเกาะชิชิลี และกำลังเร่งค้นหาผู้โดยสารอีกสองคนที่สูญหายไป ศพทั้งสี่ร่างถูกนำขึ้นมาตั้งแต่วันพุธและส่งไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อทำการชันสูตรพลิกศพนะครับโดยเฉพาะอัตลักษณ์โดยทางอิตาลีปฏิเสธที่ให้ข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครบ้างอย่างไรก็ตามหนังสือพิมพ์ Daily Telegraph ของอังกฤษรายงานว่าสองในสี่ร่างคือนายไมลินนะครับ กับบุตรสาวสิบแปดปีของเขาขณะที่สื่อของอิตาลีรายงานว่าศพที่ยืนยันตัวตนได้แล้วมีนายโจนาธานบรูเมอร์ประธานบริษัท เมอร์สแกนลีย์ผู้บริหารทางการเงินระดับโลกและคริสมอร์วิลโกรนะครับทนายความชาวอเมริกันที่เสียชีวิตในครั้งนี้ ผวาจีนบุกฮะปรากฏว่าไต้หวันก็มีการอัดงบประมาณกลาโหมนะครับปีหน้า เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ทาง จี ดี พี ไต้หวันตั้งงบประมาณรายจ่ายกลาโหมสำหรับปีหน้าเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าตัวเลข การเติบโตหรือ จี ดี พี ที่คาดการไว้โดยมีการจัดซื้อ ฝูงบินขับไล่และระบบขีปนาวุธเพิ่มเติมเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บป้องกันภัยคุกคามจากฝั่งของ จีน ค้าของ จีน อินเดียก็เกิดเหตุการณ์ระทึก โรงงานผลิตยาเกิดระเบิด ที่ อานทรประเทศนะครับปรากฏว่ามีคนตายไปถึงสิบเจ็ดศพได้รับบาดเจ็บเกือบสี่สิบเลยทีเดียว เหตุการณ์บริเวณโรงงานผลิตภัณฑ์ แห่งหนึ่งที่รัฐ อานทรประเทศทางตอนใต้ของอินเดียเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่สิบเจ็ดคน ได้รับบาดเจ็บอีกเกือบสี่สิบรายเลยทีเดียวนะครับในขณะที่จีนก็ลั่นรับไม่ได้ เจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกาเข้าพบทะไลลามะนะครับที่นิวยอร์ก จีนออกมาแสดงความไม่พอใจ หลังมีรายงานว่าเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาและทำเนียบขาวได้เข้าพบกับทะไลลามะผู้นำจิตวิญญาณชาวทิเบตที่นครนิวยอร์ก นะครับ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแถลงยืนยันการพบปะดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาพร้อมยืนยันเจตนาของวอชิงตันที่จะส่งเสริม สิทธิมนุษยชนชาวทิเบต โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุในการแถลงข่าวว่าจีนไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ที่รัฐบาลของประเทศต่างๆจะอนุญาตให้องค์ทะไลลามะไปเยือน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆ ในขณะที่วอชิงตันก็แอบแก้บทป้องกันภัยคุกคามนิวเคลียร์ สามเท่า จากรัสเซียจีนเกาหลีเหนือพร้อมกับ โจไบเดนก็วิตกนะครับปักกิ่งเร่งสปีดสะสมอาวุธนิวเคลียร์ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเป็นครั้งแรกที่สหรัฐจีนเกาหลีเหนือกลายเป็นภัยที่เชื่อว่าอาจจะร่วมมือโจมตีนิวเคลียร์ต่อสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรของอังกฤษนะครับ เอกสารลับหลุดซึ่งถือสื่อถึงประธานาธิบดีโจไบเดนเซ็นเปลี่ยนแปลงนโยบาย เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอย่างเป็นความลับสุดยอดวิตกต่อการเร่งสะสมอาวุธนิวเคลียร์นะครับในไซโลของทางฝั่ง จีนนะครับอีกเหตุการณ์ก็เป็นเรื่องของ ไข้หวัดลิงนะครับหรือฝีดาษลิงปรากฏว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกก็เชื่อว่าฝีดาษลิงไม่ซ้ำรอยโควิด สิบเก้า จะไม่นำมาซึ่งความตื่นตระหนกถึงขั้นล็อกดาวน์ โรคฝีบาดวานรหรือฝีดาษลิงนะครับไม่เสี่ยงเป็นภัยคุกคามด้านสาธารณสุขดังเช่นโควิด สิบเก้า และจะนำมาซึ่งวัฏจักรแห่งการตื่นตระหนก และการล็อกดาวน์จากความเห็นของฮันส์ลุกนะครับผู้อำนวยการประจำภูมิภาคยุโรปขององค์การอนามัยโลก ซึ่งก่อนหน้านี้ในเดือน ที่ผ่านมานะครับองค์การอนามัยโลกประกาศจะให้ฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขที่มีความกังวลในระดับชาติ ขณะเดียวกันก็เคยมีการประกาศโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ขณะที่ตัวกลายพันธุ์ที่เบากว่าตัวเดิมนะครับฝีดาษวานรเรียกว่า มีการแพร่ระบาดไปทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ตัวกลายพันธุ์นะครับ ได้สังหารผู้คนในแอฟริกากลางไปแล้วหลายร้อยชีวิต ซึ่งเพิ่งตรวจพบในสวีเดนในสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกับประเทศไทยซึ่งมีการตรวจพบ นะครับสงสัยสายพันธุ์นี้ นะครับระหว่างการสรุป ที่องค์การสหประชาชาตินะครับครุกระบุว่าอุปทานวัคซีนที่มีเพียงพอสำหรับประเทศที่รับการกระทบนะครับในแอฟริกา จากการสังเกตการคนไข้ฝีดาษวานรอย่างใกล้ชิดซึ่งเชื่อว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ นะครับเคสผู้ติดเชื้อนะครับส่วนใหญ่เป็น จำนวนมากเกิดขึ้นกับชาวเกย์และกลุ่มชายที่สามารถมีความรักได้ทางเพศชายและเพศหญิง โดยเฉพาะกับคนที่มีคู่นอนหลายคนในขณะที่มีการเชื่อว่าการแพร่กระจายได้มากกว่าง่ายกว่าผ่านการสัมพันธ์ใกล้ชิดโดยไม่จำเป็นจะต้องมีเพศสัมพันธ์ก็ได้โรคฝีดาษวานรนะกับไข้ทรพิษนะซึ่งพิสูจน์หายไปตั้งแต่ช่วง ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นโรคเฉพาะถิ่นในหลายพื้นที่ของแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลางนะครับอาการเบื้องต้นของมันก็จะมีทั้งไข้ปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อ ปวดตัว ต่อมน้ำเหลืองบวมนะหนาวสั่นอ่อนเพลียเบื้องต้นก็มีการเรียกขานว่าฝีดาษลิงนะหรือฝีดาษวานรก่อนองค์การอนามัยโลกจะตั้งชื่อใหม่ว่า เอ็ม พ็อกซ์ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง โดยอ้างว่าชื่อเดิมของมันเป็นการตราหน้าเหยียดเชื้อชาติ ในเรื่องของสงครามนะครับตอนนี้ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเอาเรือนะครับรบทั้งหมด สิบสอง ลำเข้าทำการประจำการเป็นที่เรียบร้อยเพื่อป้องกันอิสราเอล ในขณะที่อิตาลีก็กำลังวิตกนะครับว่าอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปให้การสนับสนุนอาวุธ ให้กับทางฝั่งยูเครนในการโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียและตอนนี้สามารถยึดครองพื้นที่ของรัสเซียได้กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับกิโลเมตร และแน่นอนก็เกรงว่าจะเป็นการ จุดชนวนของสงครามโลกครั้งใหญ่ซึ่งแน่นอนนะสหรัฐทำแบบนี้ก็พร้อม ที่จะเปิดสงครามโลกแล้วในขณะที่โจไบเดนก็มีการวิตก ถึงอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งปรากฏว่าจีนได้มีการครอบครองเพิ่มมากขึ้น เรื่องของฝีดาษลิงนะครับซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยก็เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้น องค์การอนามัยโลกก็มีการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการและก็มีการประกาศสภาวะฉุกเฉิน โรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานร นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น เอ็ม พ็อกซ์ นะครับซึ่งองค์การอนามัยโลกเชื่อว่าจะไม่เหมือนกับช่วงโควิด สิบเก้า นะครับจะต้องมีการล็อกดาวน์ ประเทศและจะลุกเกิดการลุกลามและเชื่อว่าตอนนี้โดยเฉพาะในฝั่งของแอฟริกาที่มีการแพร่ระบาดนะครับก็มีวัคซีนในการป้องกัน นะครับอย่างไรก็ตามโรคนี้นะครับเกิดขึ้นมาจาก ความสัมพันธ์ รักร่วมเพศนะครับจึงส่งผลทำให้เกิดโรคระบาดฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิงหรือ เอ็ม พ็อกซ์ ขึ้นมาหรือ Monkeypox นะครับ ซึ่งโรคนี้นะครับมีส่งคนที่ มีเพศสัมพันธ์ กับ เพศเดียวกันเองนะก็จะมีความสุ่มเสี่ยงมากขึ้นในประเทศไทยจนถึงขณะนี้รัฐบาลไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรเลย นะครับมัวแต่แข่งขันเรื่องของการเลือกตั้ง การเตรียมพร้อมที่จะแย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีทำให้ทั้งน้ำท่วมทำให้ทั้งโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นนะครับไม่ได้มีการเตรียมพร้อมใดๆถึงแม้ว่าจะเริ่มมีการแพร่ระบาดเข้ามายังประเทศไทยแล้วก็ตาม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน